สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตาที่สาม Trinate channel จักรวาลการเรียนรู้สำหรับวันนี้นะคะ เรามาคุยกันในเรื่องของพลังธาตุธรรมชาติ หรือที่ดิฉันเรียกกันว่าฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์ฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์ หรือ Natural Energy เฟิงชุยก็อันเดียวกันนะคะท่านผู้ชม จากภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็พอจะบอกได้เลยนะคะว่าชีวิตของมนุษย์เราและทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเรานั้นหนีไม่พ้นที่จะต้องเกี่ยวพันกับในเรื่องของพลังงานธาตุธรรมชาติ พลังงานธาตุธรรมชาตินั้นถ้าพูดในแง่เรื่องของตามสายวิชาการของคนโบราณโบราณเราก็จะเรียกกันว่าฮวงจุ้ยนะคะทำไมถึงเรียกฮวงจุ้ยจริงฮวงจุ้ยนั้นถ้าแปลเป็นศัพท์เฉพาะตัวฮวงก็แปลว่าลมจุ้ยก็แปลว่าน้ำนั่นแหละค่ะในยะสองตัวนี้เนี่ยความหมายก็หมายถึงว่าก็เป็นพลังธาตุธรรมชาติตัวการสำคัญเลยล่ะค่ะอย่างที่ฉันเคยพูดในหลายสถานที่แล้วนะคะก็และบางท่านก็ได้นำมาลงกันในคลิป YouTube แล้วนะคะว่าฮวงคือลมจุ้ยคือน้ำทั้งสองตัวนี้เป็นตัวที่จะพัดพาพลังทั้งดีและร้ายเข้ามาหาตัวเราหรือพัดจากดีและร้ายจากตัวเราไปสู่ที่อื่นซึ่งเป็นไปได้ทั้งสองกรณีเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นตัวการทีเดียวละค่ะที่จะนำพลังบวกและพลังลบจากเราออกไปหรือจากจากที่อื่นมาหาเราเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะถ้าเราเข้าใจวิชา Natural Energy เฟิงชุยหรือฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์อย่างลึกๆแล้วเราก็จะสามารถเข้าใจเรื่องความสามารถหรือเรียกว่าอาถรรพ์ของพลังธาตุธรรมชาตินั้นได้ดีและเราก็สามารถใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างมีความสุขอย่างน้อยก็ในระดับหนึ่งเราจะได้รู้ถึงเหตุของปัญหาว่าเอ๊ะทำไมเราถึงมีปัญหาเรื่องเอ่อความคิดของคนใกล้ตัวคนตัวเราเองหรือว่าคนในครอบครัวในหุ้นส่วนธุรกิจหรือคนที่ทำงานเพื่อนรักแต่ทำไมนานไปไม่เท่าไหร่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวรักบ้างไม่รักบ้างหรือบางคนอยู่ๆตอนแรกก็มองว่าเป็นกัลยาณมิตรแต่ต่อไปมันก็ไม่ใช่แล้วบางคนก็เราดูเหมือนกับว่าเอ๊ะเป็นมิตรที่ดีแต่ต่อไปกลายเป็นมิจฉาชีพก็ได้ค่ะท่านผู้ชมคะเหล่านี้ละค่ะถ้าท่านผู้ชมมีความรู้ในเรื่องของฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์และเราหันมาเจาะลึกในตัวที่เป็นที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของทุกคนที่บนโลกใบนี้นั่นก็คือเรื่องของคนค่ะเพราะนั้นในศาสตร์วิชาฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์ตามที่ดิฉันได้ค้นพบนำมาวิเคราะห์และเรียบเรียงขึ้นมาเป็นตำราแนววิทยาศาสตร์สำหรับคนยุคใหม่ที่จะเข้าใจได้ง่ายและปฏิเสธไม่ได้ด้วยเพราะว่ากันด้วยเหตุและผลนะคะนั่นก็คือตัวการก็คือคนค่ะ Human Feng Shui นอกจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของ business business ก็เกี่ยวกับเรื่องธุรกิจนะคะแล้วก็ธุรกิจก็อาจจะแยกออกมาเป็นเรื่องของอาคาร อาคารสถานประกอบการนะคะออฟฟิศโรงงานอะไรเหล่านี้นะคะถ้านอกจากก็เป็นเรื่องของ residential คือที่อยู่อาศัยที่อยู่อาศัยไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นกระต๊อบเป็นทาวน์เฮาส์เป็นคอนโดหรือเป็นบ้านหรูอะไรก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ แล้วนอกจากนั้นก็ยังเกี่ยวพันกับเรื่องเอ่อเขาเรียกว่าการทำมาค้าขายเรื่องบุคลิกภาพด้านความคิดของคน แล้วก็สิ่งแวดล้อมนะคะดังนั้นผู้ชมต้องดูจากป้ายนี้เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นร้านค้าธุรกิจก็แยกออกเป็นร้านค้าเป็นบูธแผงลอยหรืออาจจะเป็นสำนักงานหรือโรงงานในการผลิตต่างๆเหล่านี้ก็ถือว่าเอ่อเป็นเรื่องของหนีไม่พ้นเรื่องของฮวงจุ้ยพลังธาตุธรรมชาติหรือฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์นะท่านผู้ชมอย่างเช่นบ้านเราก็ต้องรู้ว่าบ้านของเรานั้นตั้งอยู่ใน location อย่างไรเช่นถ้าตั้งอยู่ในรอบข้างเราเป็นที่ทิ้งขยะโอ้แน่นอนนะท่านผู้ชมตรงนั้นมีปัญหาเรื่องเขาเรียกว่าฮวงจุ้ยไม่ดีก็คือสุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงจะต้องเจ็บป่วยออดๆแอดนานไปเข้าก็ก็เป็นโรคเรื้อรังคนป่วยติดเตียงรายได้หามาไม่พอกับรายจ่ายที่ในเรื่องของการรักษาพยาบาลแล้วยังมีผลต่ออารมณ์ด้านจิตใจอีกเมื่อคนร่างกายไม่แข็งแรงนะคะอารมณ์หงุดหงิดง่ายเมื่ออารมณ์หงุดหงิดง่ายมีผลต่อการทำงานทำให้การทำงานนั้นไม่มีศักยภาพโอกาสผิดพลาดก็สูงไปทำงานได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยขาดงานบ่อยถ้าเป็นลูกจ้างเขาเป็นมนุษย์เงินเดือนแน่นอนละค่ะใครก็จะจ้างเรานานๆป่วยบ่อยขาดบ่อยสายบ่อยอย่างนี้เขาก็เปลี่ยนคนเอาคนอื่นเข้ามาหรือไม่งั้นก็แทนที่เราจะได้ขึ้นเงินเดือนได้โบนัสเราก็จะถูกตัดเงินก็ไม่พอใช้แล้วเมื่อมีเงินไม่พอใช้แต่ละคนต่างคนต่างป่วยกันในบ้านเงินก็ตึงตัวไม่พอใช้ก็จะต้องมีการทะเลาะวิวาทกันเพราะเรื่องเงินนี่คือเรื่องใหญ่ถูกไหมคะตามที่ฉันเคยบรรยายในสถานที่ต่างๆว่าเงินที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินไทยเงินบาทเงินดอลลาร์เงินหยวนเงินอะไรก็แล้วแต่มันใช้ได้เฉพาะบนโลกมนุษย์นี้เท่านั้นแต่ว่าเงินที่จะไปใช้ในโลกทางวิญญาณโลกในภพต่อๆไปนั้นเราไม่สามารถจะเอาเงินสกุลไทยสกุลหยวนหรือดอลลาร์ไปใช้ได้เงินที่ใช้ในโลกวิญญาณนั้นนะก็คือเป็นเงินบุญกับเงินบาปเท่านั้นเองที่จะติดตัวไปได้เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมคะเพราะฉะนั้นการที่เมื่อเรารู้สิ่งนี้แล้วถ้าเราเข้าใจเรื่องของฮวงจุ้ยรวมพลังสามศาสตร์หรือฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์นี้แล้วนะคะเราสามารถนำเรื่องของพลังธาตุทั้งหลายเนี่ยที่อยู่รอบตัวเราและในตัวเรามาปรุงแต่งให้ชีวิตของเรานั้นดำเนินไปได้อย่างชอบธรรมไม่ทำร้ายใครและก็ไม่ทำร้ายตัวเราเองแล้วก็เราก็จะสามารถเสริมชีวิตและธุรกิจของเราให้มีความสุขก้าวไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการอย่างชอบธรรมได้ไม่ใช่ว่าใช้เรื่องของพลังธาตุธรรมชาติมาทำร้ายคนอื่นก็เรียกว่าเป็นมิจฉาชีพราคาอย่างนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราเลือก location อยู่อาศัยดีเราก็จะมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงความคิดดีวิสัยทัศน์ดีอารมณ์ดีไปที่ไหนก็เป็นที่รักของทุกคนเพราะว่าเรามีผลเรื่องอารมณ์ไม่ก้าวร้าวไม่อารมณ์เขาเรียกไม่แสดงท่าทางหน้าตาบูดบึ้งไปที่ไหนยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายกับทุกคนอย่างเป็นมิตรเขาเรียกว่ามีมนุษยสัมพันธ์ดีแต่ถ้าคนที่อารมณ์ไม่ดีเจอหน้าใครปั๊บใครยิ้มให้ก็หาว่าเขายิ้มเยาะแล้วก็แถมไป เอ่อเขาพูดจานิดๆหน่อยๆทักทายก็หาว่ามาเขาเรียกว่ามาบูลลี่หรือมายั่วยวนเยาะเย้ยถากถางก็เป็นเรื่องเป็นราวนั่นแหละค่ะคืออารมณ์ไม่ดีนี่เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยนั่นก็เรียกว่าฮวงจุ้ยในใจแล้วฮวงจุ้ยในใจมันมาจากไหนนี่แหละฮวงจุ้ยที่อยู่ในระบบคลื่นความคิดนี่แหละค่ะเป็นตัวบงการทำให้แต่ละคนมีพฤติกรรมการแสดงออกหน้าตาท่าทางน้ำเสียงและก็ความคิดทุกอย่างเปลี่ยนแปลงหมดความสามารถคนเราจะดีหรือจะด้อยจะเด่นนะจะดังหรือจะปังหรือจะพังก็แล้วแต่มันอยู่ที่คลื่นความคิดแล้วคลื่นความคิดของมนุษย์แต่ละคนนั้นจะดีจะร้ายจะบวกหรือลบมันก็มาจากไอ้เจ้าตัวฮวงจุ้ยนี่แหละค่ะก็คือพลังรอบตัวเราดินน้ำลมไฟถ้าเกิดภายนอกปัจจุบันก็จะเริ่มมาเป็นเรื่องของไม้เข้ามาเกี่ยวพันส่วนโลหะนี้แยกออกมาจากธาตุดินนั่นเองท่านผู้ชมคะในเรื่องของโลโก้ที่นำมาใช้เป็นสัญลักษณ์ของธุรกิจร้านค้าบูธหรืออะไรก็แล้วแต่ก็มีผลต่อการดำเนินชีวิตธุรกิจให้มีความร่มเย็นเป็นสุขให้ก้าวหน้าให้คนในองค์กรรักใคร่สามัคคีซื่อสัตย์ต่อกันทำงานกันเป็น unity เป็นทีมเวิร์กก็มีผลเรื่องโลโก้เช่นเดียวกันโลโก้บางคนทำในลักษณะที่ลักษณะงงงอแล้วก็หัวปักลงดินก็แสดงว่าทำงานไปไม่เท่าไหร่ก็ต้องกลับมาที่เดิมแล้วก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่ชีวิตหมุนเวียนอยู่แค่นั้นโอกาสที่จะรวยแบบ infinity ยากค่ะโอกาสที่จะมีความคิดวิสัยทัศน์ของคนในองค์กรจะคิดได้ดีช่างคิดไม่มีอ่ะมีแต่คอยรอฟังคำสั่งจากเจ้านายหรือคอยก๊อปปี้จากเพื่อนบ้านคู่แข่งขันมาเพราะฉะนั้นถ้าสังคมในโลกมนุษย์เราเอ่อไม่มีการคิดใหม่ทำใหม่ในสิ่งที่ถูกต้องด้วยเหตุและผลในเรื่องของพลังงานธาตุธรรมชาติเราไม่ทำลายเขาแต่เราเอาเข้ามาปรุงแต่งให้เกิดประโยชน์แล้วก็พิทักษ์รักษาพลังธาตุธรรมชาติของรอบตัวเราไว้ให้มีอยู่ตลอดไปนั่นแหละค่ะชีวิตมนุษย์ก็จะมีความสุขธุรกิจก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไม่มีคำว่าวิกฤตเศรษฐกิจแน่นอนอย่างเช่นปัจจุบันที่กำลังเกิดเรื่องปัญหาอุทกภัยเอ่ยไฟไหม้ไฟไหม้ป่าตรงนั้นร้อนแห้งแล้งน้ำท่วมตรงโน้นตรงนี้ดินถล่มดินดินทรุดดินสไลด์ก็เป็นเรื่องของพลังธาตุธรรมชาติจริงไหมคะท่านผู้ชมพลังธาตุธรรมชาติมีผลต่อชีวิตมนุษย์อย่างมากมายทีเดียวที่มนุษย์ไม่อาจรับมือเขาได้จริงๆถ้าจะสู้กับพลังธาตุธรรมชาติมนุษย์ไม่สามารถจะสู้เขาได้หรอกค่ะนอกจากว่าเราจะรับมือยังไงให้เราอยู่ได้อย่างปลอดภัยหรือเจ็บปวดน้อยที่สุดแต่ถ้าเราเข้าใจเขาเราไม่ทำร้ายเขาแต่เราทนุถนอมเขานำพลังของเขาที่เราทนุถนอมให้อยู่ในสมดุลแบบมัชฌิมานั้นมาใช้ในธุรกิจของเราและในลมหายใจของเราในบ้านในการทำงานทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าการแต่งกายของเราถ้าเรานำพลังธาตุธรรมชาติที่อยู่รอบตัวเรานั้นมาปรุงแต่งเราก็จะมีความสุขสบายได้เช่นถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเราเป็นคนอารมณ์ร้อนมากๆท่านผู้ชมลองเอาเสื้อสีแดงมาใส่สิคะใส่เสื้อสีแดงแป๊ดทั้งชุดเลยนะวันนั้นอารมณ์ร้อน แล้วเห็นอะไรก็สีแดงหมดวันนั้นท่านผู้ชม โอกาสที่จะติแตกคือขาดสติเป็นไปได้สูงค่ะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเราเครียดเราไม่ค่อยสบายใจเนี่ยนู่นนี่นั่น เราสวมชุดสีขาวหรือสีอ่อนเรารู้สึกจะเย็นลงนะคะ หรือเจออะไรที่เป็นขาวๆเย็นๆเราก็จะผ่อนคลายนั่นแหละค่ะ ท่านผู้ชมคะ เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยพลังธาตุธรรมชาติและท่านผู้ชมคะ จะคบใครหรือจะดำเนินชีวิตอย่างไรหาคู่ครองหุ้นส่วนทุกอย่าง ควรจะดูว่าเราเป็นพลังธาตุอะไรเขาเป็นพลังอะไรแล้วเอามารับมือกันนะคะสำหรับท่านที่เป็นธาตุอะไรต่างๆจะแยกย่อยกันนั้นเดี๋ยวฉันจะค่อยพยายามหาเวลามาคุยกันนะคะว่าถ้าบ้านเราเป็นแบบนี้เราอยู่อย่างนี้จะเกิดปัญหาอะไรกับใครจะรับมือยังไงธุรกิจเราอยู่ตรงนี้แก้ไขยังไงถ้าเราเลือกที่ไม่ได้เพราะนั้นเรามาคุยกันในคลิปต่อไปนะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอทุกท่านรวยด้วยพลังธาตุธรรมชาติพบกันทุกคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ